สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับกรณีที่เจ้าหน้าที่การเงินนะคะทำการทุจริตเบิกค่ารักษาพยาบาลซ้ำซ้อนนะคะ ซึ่งกรณีนี้คณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน จะต้องร่วมรับผิดหรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ แปดสิบสองทับสองห้าหกศูนย์ มีสาระสำคัญว่า กรณีมีการตรวจสอบพบมูลทุจริตเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการบำนาญ โดยนำเอกสารการจ่ายเงินที่เคยจ่ายไปแล้วมาขออนุมัติเบิกจ่ายซ้ำ ซึ่งเหตุดังกล่าวเกิดจากผู้ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน ไม่เคยตรวจสอบรายการจ่ายเงินในบัญชีเงินสด หรือบัญชีเงินฝากธนาคารกับหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวัน และไม่เคยตรวจสอบใบเสร็จรับเงินว่า ได้มีการประทับตราจ่ายเงินแล้วหรือไม่ ทำให้เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีอาศัยช่องทางดังกล่าวนำใบเสร็จรับเงินที่มีการจ่ายเงินไปแล้วมาเบิกจ่ายซ้ำหลายครั้ง ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ประกอบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวไม่ผ่านการตรวจสอบของคณะกรรมการ จึงยิ่งควรต้องใช้ความระมัดระวังและติดตามหรือแจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่เพื่อให้นำบัญชีและเอกสารหลักฐานมาตรวจสอบ การไม่ติดตามหรือไม่ดำเนินการใดๆ จึงเป็นการไม่ใส่ใจปฏิบัติหน้าที่และไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการ ความเสียหายส่วนหนึ่งจึงเป็นผลมาจากการละเลย ไม่ตรวจสอบรายการจ่ายเงินและใบเสร็จรับเงิน อันถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง และเป็นการกระทำละเมิดที่คณะกรรมการต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่หน่วยงานของรัฐ หลักกฎหมายนะคะ และบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรง หรือได้รับมอบหมายให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเงินของหน่วยงานของรัฐ จะต้องระมัดระวังและหมั่นตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงานในทุกขั้นตอน โดยยึดถือหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายหรือระเบียบของทางราชการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด หากมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้น ต้องเร่งติดตามหรือดำเนินการใดๆ เพื่อนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบโดยไม่ชักช้า และหากมีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน ก็จะต้องไม่ละเลยในการตรวจสอบหลักฐาน การรับจ่ายเงินทุกสิ้นวันทำการอย่างละเอียด โดยต้องตรวจสอบทั้งจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่จัดเก็บและนำส่งกับหลักฐาน และรายการที่บันทึกไว้ในระบบว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ให้ผู้ตรวจแสดงยอดรวมเงินรับตามใบเสร็จรับเงินทุกฉบับที่ได้รับในวันนั้น ไว้ในสำเนาใบเสร็จรับเงินฉบับสุดท้าย และลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วย ทั้งนี้ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลัง พอศอสองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนะคะ ระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลัง พอศอสองห้าห้าหนึ่ง กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการรับจ่ายเงินว่า การจ่ายเงินต้องมีหลักฐานการจ่าย และให้เจ้าหน้าที่ผู้จ่ายเงินประทับตาข้อความว่าจ่ายเงินแล้ว โดยลงลายมือชื่อรับรองการจ่ายและระบุชื่อผู้จ่ายเงินด้วย ตัวบรรจง พร้อมทั้งวัน เดือน ปีที่จ่าย กำกับไว้ในหลักฐานการจ่ายเงินทุกฉบับ เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ และให้หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ตรวจสอบจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่จัดเก็บและนำส่งกับหลักฐาน และรายการที่บันทึกไว้ในระบบว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ และเมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ให้ผู้ตรวจแสดงยอดรวมเงินรับตามใบเสร็จรับเงินทุกฉบับที่ได้รับในวันนั้นไว้ในสำเนาใบเสร็จรับเงินฉบับสุดท้าย และลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วย ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัตินะคะ ในข้อ สามสิบสี่ ข้อ สามสิบเจ็ด และข้อ เจ็ดสิบแปด นะคะ ของระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลัง พศสองห้าห้าหนึ่ง ถึงแม้ระเบียบนะคะจะกำหนดหน้าที่ดังกล่าว แต่ปัญหาการทุจริตในการเบิกจ่ายเงิน ก็ยังคงปรากฏเป็นข้อพิพาทในศาลปกครอง อันเนื่องมาจากการที่เจ้าหน้าที่ผู้ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรวจสอบ เช่น คณะกรรมการตรวจสอบ การรับจ่ายเงินประจำวัน ละเลยต่อหน้าที่ ดังเช่นคดีปกครองนะคะที่จะนำเสนอในเรื่องนี้ ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันที่จะต้องระมัดระวังไม่เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการทำหน้าที่ เพราะเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นและเป็นผลมาจากการละเลยต่อหน้าที่ของกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน กรรมการย่อมต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พอศอสองห้าสามเก้า ข้อพิพาทในคดีนี้นะคะเกิดขึ้นในขณะใช้บังคับระเบียบการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังของส่วนราชการ พอศอสองห้าสองศูนย์ ซึ่งปัจจุบันถูกยกเลิกโดยระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลัง พอศอสองห้าห้าหนึ่ง แต่ยังคงหลักการเดิมในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบรายการรับจ่ายเงิน โดยสำนักงานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจสอบพบว่าหน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง มีมูลทุจริตเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการบำนาญซ้ำซ้อน โดยนำเอกสารการจ่ายเงินที่เคยจ่ายไปแล้วมาขออนุมัติเบิกจ่ายเงินซ้ำ เป็นเหตุให้รัฐเสียหายเป็นจำนวนหลายล้านบาท หน่วยงานของรัฐจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ผลการสอบข้อเท็จจริงพบว่านางกเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ซึ่งมีหน้าที่เบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการบำนาญ ได้อาศัยโอกาสที่คณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน ไม่ตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวัน และไม่ตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินให้มีการประทับตาจ่ายเงินแล้วนำใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลที่มีผู้ใช้สิทธิ์เบิกแล้วกลับไปใช้เบิกเงินซ้ำอีก แล้วโอนเงินเข้าบัญชีของตนและพวก ในเวลาต่อมาหน่วยงานของรัฐจึงได้มีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลังให้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดจำนวนหกคน ประกอบด้วย นางก นายจ นายท นายน และนางสาวอ รวมถึงนายขอ ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดี ในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน ที่ละเลยไม่ตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวันให้ถูกต้อง นายขอไม่เห็นด้วยจึงอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว และได้นำคดีมาฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดยผู้ฟ้องคดีได้โต้แย้งในชั้นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดว่า การปฏิบัติหน้าที่ของนางกไม่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ฟ้องคดีในฐานะหัวหน้างานการเงินและเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี มีหน้าที่ไม่เคยเสนอบัญชีและเอกสารหลักฐานให้ตรวจสอบ ทั้งการตรวจสอบการประทับตาจ่ายเงินแล้วในใบเสร็จรับเงินไม่ใช่หน้าที่ของตน ประกอบกับหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวันมีจำนวนมาก ไม่สะดวกในการปฏิบัติงาน แต่ได้ตรวจสอบในส่วนงบหน้าหลักฐานการจ่ายเงินแล้ว ข้อโต้แย้งของผู้ฟ้องคดี ในประเด็นนี้จะรับฟังได้หรือไม่นะคะ และการที่ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นกรรมการไม่ตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการจ่ายเงินทำให้หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหาย ถือเป็นการกระทำละเมิดหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดได้วางหลักเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้มีหน้าที่ตรวจสอบรายการจ่ายเงินไว้ว่า ตามระเบียบการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังของส่วนราชการพ.ศ. สองห้าสองศูนย์ กำหนดให้ผู้มีหน้าที่ตรวจสอบรายการจ่ายเงินในบัญชีเงินสดหรือบัญชีเงินฝากธนาคารกับหลักฐานการจ่ายในแต่ละวัน ต้องตรวจสอบได้ว่าผู้จ่ายเงินได้ทำการประทับตาจ่ายเงินแล้วในหลักฐานการจ่ายเงินทุกฉบับตามที่ระเบียบกำหนดไว้หรือไม่ และการจ่ายเงินมีหลักฐานการจ่ายจริงหรือไม่ด้วย ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า คณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันไม่เคยตรวจสอบรายการจ่ายเงินในบัญชีเงินสด หรือบัญชีเงินฝากธนาคารกับหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวัน และไม่เคยตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินที่เป็นใบเสร็จรับเงินว่าได้มีการประทับตาจ่ายเงินแล้วหรือไม่ ทำให้เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีอาศัยช่องทางดังกล่าวนำใบเสร็จรับเงินที่มีการจ่ายเงินไปแล้วมาเบิกจ่ายเงินซ้ำหลายครั้ง ต่อเนื่องเป็นเวลานาน หากคณะกรรมการได้ตรวจสอบตามหน้าที่มาตั้งแต่ต้น ก็น่าจะทำให้นางกไม่กล้ากระทำการทุจริต หรืออาจตรวจพบการทุจริตได้ไม่ยาก ความเสียหายก็จะน้อยลง และเมื่อการปฏิบัติหน้าที่ของนางกไม่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ฟ้องคดี ยิ่งควรต้องใช้ความระมัดระวัง และติดตามหรือแจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้นำบัญชีและเอกสารหลักฐานมาตรวจสอบได้ การไม่ติดตามหรือดำเนินการใดๆ โดยเห็นว่าไม่มีหน้าที่ จึงเป็นการไม่ใส่ใจปฏิบัติหน้าที่ และไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการ ส่วนงบหน้าหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับอนุมัติให้จ่ายเงินนั้น ไม่ใช่หลักฐานการจ่ายเงิน การตรวจสอบจึงต้องตรวจสอบจากหลักฐานการจ่ายเงินเท่านั้น และผู้ฟ้องคดีก็ไม่อาจละเลยหรือนำเหตุที่ว่าหลักฐานการจ่ายเงินแต่ละวันมีเป็นจำนวนมาก มาเป็นข้ออ้างที่จะไม่ตรวจสอบได้ ดังนั้น ความเสียหายส่วนหนึ่งจึงเป็นผลมาจากการละเลยไม่ตรวจสอบรายการจ่ายเงินในบัญชีเงินสดหรือบัญชีเงินฝาก ธนาคารกับหลักฐานการจ่ายเงินในแต่ละวัน และไม่ตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินที่เป็นใบเสร็จรับเงินว่าได้มีการประทับตาจ่ายเงินแล้วหรือไม่ จึงถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทำให้หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหาย อันเป็นการกระทำละเมิดที่ผู้ฟ้องคดีต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน คดีนี้นะคะ ถือเป็นบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรง หรือได้รับมอบหมายให้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเงินของหน่วยงานของรัฐว่าจะต้องใช้ความรอบคอบ ระมัดระวัง และหมั่นตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงานในทุกขั้นตอน โดยยึดถือและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย หรือระเบียบที่ทางราชการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด หากมีเหตุอันควรสงสัย หรือส่อว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้น ก็จะต้องนำหลักฐานเกี่ยวกับการรับจ่ายเงิน หรือหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบโดยไม่ชักช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมการตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวัน ต้องไม่ละเลยที่จะตรวจสอบหลักฐาน การรับจ่ายเงินทุกสิ้นวันทำการอย่างละเอียด แม้หลักฐานดังกล่าวจะมีจำนวนมากน้อยเพียงใดก็ตาม ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นช่องทางให้เกิดการทุจริตในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง หรือช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งหากท่านผู้ใดสนใจนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ แปดสิบสองทับสองห้าหกศูนย์ ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ